ถ้าจบฤดูกาลนี้ผลงานยังไม่ดีขึ้น ผมขอสละเก้าอี้ ผมขอลาออกเองนะครับ ล่าสุดชาบี้ เอร์นันเดสครับกุนซือของบาร์ซ่าพร้อมสละเก้าอี้ครับ หากตอนจบฤดูกาลนี้ฟอร์มของบาร์ซ่ายังไม่กระเตื้องนะ ล่าสุดชาบี้ เอร์นันเดสครับกุนซือของบาร์ซ่ายอมรับว่าพร้อมอำลาตำแหน่งเลย หากทีมผลงานไม่กระเตื้องขึ้นตอนจบฤดูกาลหลังจากล่าสุดเมื่อคืนนี้บุกแพ้แอตเลติกบิลเบา 4-2 นะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษของศึกโกปาเดลเรย์รอบก่อนรองชนะเลิศ บาร์ซ่าเนี่ยผลงานไม่คงเส้นคงวาเลยในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนชาบี้เองก็โดนวิจารณ์เรื่องแท็กติกอยู่บ่อยครั้งเหมือนกับแมตช์เนี่ยครับ ยังไงก็ตามนะครับกุนซืออย่างชาบี้เองยืนยันว่าเขาพร้อมสละเก้าอี้เอง หากทีมยังไม่ดีขึ้นเมื่อจบฤดูกาล มาฟังสิ่งที่ชาบี้ได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ถ้าหากถึงตอนจบฤดูกาลแล้วเรายังไม่ได้อยู่ในระดับที่สามารถลุ้นแชมป์ได้ ผมจะอำลาตำแหน่งเอง ผมรู้ดีว่าตอนนี้ผมกำลังทำงานกับสโมสรระดับท็อปที่บาร์ซ่า คุณจำเป็นต้องคว้าแชมป์ให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นคุณก็เสี่ยงที่โดนปลด ยังไงก็ตามผมเชื่อว่าโปรเจกต์ของเราอยู่ในตอนนี้มันมีศักยภาพสูงมากด้วยนักเตะดาวรุ่งชั้นยอดหลายคน คืนนี้เราได้ลงแข่งขันแล้วเราต่อสู้อย่างหนักและทุ่มสุดตัว แต่เจอทีมที่ดีมากแอตเลติกสมควรได้รับชัยชนะแล้ว ขอแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วยฟุตบอลก็แบบนี้แหละ เราจะพยายามพลิกสถานการณ์ในลาลิกาสเปนและเข้ารอบลึกๆในแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ชาบี้ เอร์นันเดสนะครับโอ้โหได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าถ้าหากว่า จบฤดูกาลนี้ฟอร์มของบาร์ซ่ายังไม่ดีขึ้น เขาขอสละเก้าอี้พร้อมที่จะลงจากบัลลังก์นะครับ ไม่อยู่ทำทีมนะขอโดนปลดออกไปเลยดีกว่า ถ้าหากว่าผลงานของบาร์ซ่าไม่กระเตื้องขึ้น หลังจบฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหก็ต้องมาตามนะครับ ให้คำมั่นสัญญาซะด้วยแบบนี้ก็ต้องมาตามผลงานบาร์ซ่าว่าจะเป็นยังไง จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับชาบี้ เอร์นันเดสครับกับอนาคตที่บาร์เซโลนาจุดๆฮะ